รีโพสท์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ผู้ว่าลพบุรีปล่อยคาราวานรถสิ่งของช่วยเหลือผู้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชา รวมรับบริจาค 4 วัน มูลค่ากว่า 1 ล้านบาท เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เยี่ยมให้กำลังใจและเป็นประธานปล่อยคาราวานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น โดยมีนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ปภ.อส.ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 13 ทหารจากศูนย์สงครามพิเศษ ทหารจากกรมรบพิเศษที่ 2 มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ซึ่งหลังจากที่เปิดรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าได้รับสายทานน้ำใจจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของเครื่องใช้มาบริจาคให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากันอย่างล้นหลาม ทั้งนี้ตลอดวันบรรยากาศในพื้นที่ศูนย์รับบริจาคเต็มไปด้วยความร่วมมือร่วมใจ โดยมีเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ทั้งทหารฝ่ายปกครอง รวมถึงจิตอาสาเร่งมือจัดระบบคัดแยกและขนย้ายสิ่งของขึ้นรถบรรทุกโดยขบวนรถขนส่งประกอบด้วยรถบรรทุกจำนวน 6 คัน จากสำนักงานปภ.เขต 16 จากหน่วยทหารจากอส.และเจ้าหน้าที่ 2 คัน ซึ่งจะขนย้ายไปยังสถานีรถไฟสระบุรีเพื่อส่งไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่จังหวัดศรีสะเกษต่อไป ทางด้านนายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวว่า วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจสำคัญที่ชาวลพบุรีซึ่งได้ร่วมบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา ในวันนี้จะได้นำสิ่งของที่ได้รับบริจาคเดินทางไปเพื่อบรรเทาทุกข์ดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งการเดินทางในครั้งนี้คาดว่าจะเดินทางไปถึงที่หมายในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเหตุการณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังความสามัคคีของคนไทยที่พร้อมยื่นมือช่วยเหลือกันในยามยาก เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างความเข้มแข็งพร้อมที่จะสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปได้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน